สวัสดีครับผม เฮ้ยวันนี้ Happy Birthday my mom ครับผมวันเกิดคุณแม่ครับวันนี้นี่ซื้อเค้กมาแล้ว วันนี้พี่สาวครับ กำลังเตรียมการ เฮ้ มีซองเปล่าปลอมครับแต่ว่าซองนี้เป็นซองหลอกเด้อ สิแกล้งเล่าก่อนครับนี่ มีซองแท้ได้ที่หลังครับให้เล่าตกใจเบิ่งอาการเราอยู่เป็นจังได เตรียมเค้กก่อน อืมครับเตรียมเค้ก นี่แท้ได้สวยครับ
ใช้เทียนเลย
อืมนะครับ สวยปะ
เทียน
เอช บี ดี คุณแม่ เทียนอยู่ในถุง
พี่พี่
เออ
เอาไปจุดข้างนอก
จุดนี้นะจุดถือไปเลย
อยู่ในเฮียนเลย
เออจุดถือไปเลย โอ้ นี่ครับผม
ไม่ต้องปักลาย
เสียบเลยครับนี่
ตั้งหนีพ่อปะ
จากสี่อันหาอันก็ได้
มุมนี้พอดี
แล้วว่ามีแห้งเป่าเลย ไอ้นี่ผู้ร่วมขบวนการนี่ครับนี่ผู้ร่วมขบวนการอันนี้น้องไส้ครับผม
จุดเลยนะ
เอาเลยครับผม อืม
มึงกะมึงมึงกะเอาซองปลอมแล้วมันยืนแล้วเป็นคนไป
เตรียมยังไงครับเตรียมซ่องปอไปแล้วด้วยครับแล้วซ่องซ่องแท้อยู่กับเอื่อยด้วยครับนี่แล้วซ่องแท้อยู่กับเอื่อยเดี๋ยวสิเบิ่งอาการเราว่าเราเปิดพอซ่องเปาเราจะเป็นจังได เนี่ยผมเตรียมมาอย่างดีเลย
ไปไปไป
ไปแล้วครับไปแล้วเลี้ยวๆเลยครับมันนี้ แบบเลี้ยวๆเลย แล้วให้น้องไส้เปิดหัวก่อนครับผม
เยี่ยมเปิดเยี่ยม
เร็วๆมาลองเพลงเป่าเปิดไปมาลองเพลง
สนใจเร็ว
เร็วๆเป่าเปิดไปมาลองเพลง
เร็วๆน้องจิ๊บ
มาละไปเลย
เยี่ยม
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. ลุงสวัสดีครับผม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Day, happy birthday. Day to you. โอ้ยไฟ ไฟเค้กดับ
อายุวันนะสุขาพลังเจริญพรเด้อ
ไฟเค้กดับ เยี่ยมอันอันตอนนั้นนี้พัดลม
เฮงๆลำลำเรื่อยๆผมลุงมาได้เบิ่งโทรศัพท์เดียวเห็นอยู่มื้อเช้า
ก่อนปีก่อน
พะลุงว่าติดตาม YouTube ผมเนี่ยบอกพะลุง
มันขึ้นบอกอยู่ ผู้ใดมันเกิดมาได้มันขึ้นบอกว่าอยู่นี่
อืม
เอามาไหมหรือว่าไหมอยากจะนั่งกินไปเรื่อย
Happy birthday.
อธิษฐานก่อน
น้องใจว่าลองเพลงบ่
ลำลำเลยรวย
โตไงมันย้อน
ด้วยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปโดนๆจ้า
เอานี่
เย้
อ้าวมีเสื้อไผ่ลูกชายมีเสื้อไผ่
อ้าว
โอ้มีอ่างเปาบ่ลูก
แกแกเบิ้งเนี่ยแกเบิ้งเนี่ย
ปาง
สองเป่า
เอาเป่าให้กับเป็น
อ้าวเนี่ยนี่ช่องไหม
เอส บี ดี คุณแม่ครับผม
อันนี้
อันนั้นตัวซื้ออันนั้นตัวซื้อ
ปิดไว้แล้ว
จ๋า จ๋ามาบ่
จะเดินนะลูกเด้อลำลำด้วย
จ๋ามาบ่
พี่จ๋าไปน้ำแม่มันครับ
ไปเอา
นี่ครับบรรยากาศกินหมูกระทะวันนี้ครับผม
ฮัลโหลไปดิจ้า
ยังจ้อยคือบ่บอก
เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้นะครับเนาะ
เค้กมาก
สวัสดีครับ